เซ็นทรัลพัฒนาจัดเวทีเจรจาจับคู่ธุรกิจหวังดึงนักลงทุนเนี่ยค่ะมาเสริมแกร่งศูนย์การค้าขยายโอกาสธุรกิจทั่วภาคใต้ค่ะ
ครับ อืม
เรกแต่ว่านี้ค่ะ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนก็ได้จัดงาน CPN Business Matching สองพันยี่สิบห้า Southern ค่ะ ที่ห้องสุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้นสี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี ก็มีคุณวิไลพรปิติมานาอารีค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต คุณสุริยาตันเจริญ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานปฏิบัติการภาคใต้ รวมก้าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ พร้อมทั้งแนะนำผู้อำนวยการศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัลภาคใต้ทั้งหกสาขาก็ได้แก่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะ
อืม
นครศรีธรรมราช สมุย สุราษฎร์ธานี กระบี่ และก็ภูเก็ต เพื่อที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นแก่ผู้ที่สนใจเข้าร่วมเจรจาในธุรกิจครั้งนี้ค่ะ
ครับกิจกรรมนะครับดังกล่าวก็เพื่อเปิดโอกาสผู้ประกอบการนักลงทุนที่สนใจจะทั่วประเทศได้พบปะเจรจากันนะครับนะกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับ แต่ละภูมิภาคและก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนอกจากนี้ยังมีวิทยากรนะครับที่เชิญมาเป็นพิเศษที่มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับมาร่วมพูดคุยด้วย
ค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจรับภูมิภาคกันนะครับในการในโอกาสนี้นะครับนายกอบถวนดำพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้กล่าวถึงข้อดีของความร่วมมือนะครับนะ ว่าจะส่งผลดีกับผู้ประกอบการผู้ผู้บริโภคในจังหวัดเช่นเดียวกับนายชัยชวัฒน์โมราครับรองประธานกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี สุราษฎร์การระบุว่าผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับ
อืม
ที่ได้เช่าพื้นที่กับทางเซ็นทรัลสุราษฎร์เนี่ยก็ได้รับผลตอบรับการดูแลเป็นอย่างดีจึงมีแผนขยายความร่วมมือกับศูนย์การค้าภาคใต้ต่อไปครับ
อืม